วันนี้
ก็เห็นว่าตื่นเช้าทุกวันอยู่แล้วเป็นนักแสดงที่งานแน่น
ใช่ครับตื่นเช้าแทบทุกวัน โอ้ครับ
แน่นสวนกระแสจริงๆ คนอื่นก็ไม่มีงานกันนะทำไมตัวเองมีงานอยู่คนเดียวทุกวัน
แน่น ก็เป็นความโชคดีของผมนะครับ
จริงๆ เป็นนักแสดงที่งานแน่นจริงๆคุณผู้ชม ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ร้องเพลงจบไปแล้ว
ครับ
สองเพลงโอ้โหร้องเพราะมาก
ขอบคุณครับ
ทำไมเลือกสองเพลงนี้มาร้องในงาน
จริงๆอย่างเพลงแรกก็เป็นเพลงที่ผมชอบร้องในคาราโอเกะอยู่แล้ว
อื
ผมชอบเพลงพี่เป๊กอยู่แล้วครับไม่มีใครรู้ครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งรู้สึกว่า
ม
ไม่ค่อยได้หยิบมาร้องเท่าไหร่วันนี้ก็เลยอยากจะร้องให้ฟังกันครับ
เอ อ ไม่มีใครรู้ คือไม่มีใครรู้ว่าเราร้องเพลงนี้ในคาราโอเกะ <laughs> เอาชื่อเพลงนะ
ไม่ใช่เพลงครับพี่
อีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงของเราเอง
ใช่ครับ
นะฮะก็มีความหมายอะไรป่ะถึงเอามาร้องในวันนี้
จริงๆ คิดรู้สึกว่าไม่ได้ร้องนานมากๆคือร้อง มีเพลงอยู่ สามเพลงครับสองเพลงอีกสองเพลงอื่นร้องบ่อยแล้ว
ครับ
<laughs> วันนี้อยากเอาเพลงใหม่ๆมาร้องให้ฟังบ้าง
เลยเอาเพลงนี้มาร้องนั่นเองนะฮะ
ครับ
2 อาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนเจอหน้าไบรท์แบบตามสื่อต่างๆเต็มไปหมดเลย
โอ้โห ครับ
พี่เนี่ยเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเข้า Facebook อ่ะไบรท์ใหม่แล้วไบรท์ใหม่แล้ว
Lazada 33ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง คือแบบเจอแบบกระหน่ำมากจริงๆโอ้โหแล้วก็วันนี้ได้มาเจอตัวจริงกันแล้ว
ครับ
นะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาร่วมพูดคุยกันนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของเมกะแคมเปญ
ครับ ครับ
ของ Lazada แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆดีใจมากๆครับที่ Lazada แบบให้โอกาสผมมาร่วมแคมเปญนี้ครับเพราะว่าจริงๆผมก็ร่วมแคมเปญกับ
ครับ
Lazada หลายแคมเปญแล้วครับซึ่งแคมเปญนี้ก็สนุกดีครับเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อวันนั้นถ่าย TVC ไปก็ได้ลองทำอะไร ที่ไม่คิดว่าจะได้ทำเช่นเต้นออกโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็สนุกดีครับสนุกดีครับ สนุกดีครับ
อันนี้ความคิดคุณพาราดีหรือเปล่าฮะที่เขามาเต้นอย่างเงี้ยนะน่ารักดีน่ารักดีแฟนผมก็ไปเต้นตามเลยอ่ะ
แน่นอนครับผม
ทีนี้ น้องไบรท์งานเยอะจริงๆ
ครับ
เห็นทีมงานบอกว่าทำงานทุกวันเดี๋ยวเสร็จก็จะไปต่อที่อื่นอีก
ใช่
แล้วแบบนี้เวลาอยากได้ของอะไรเอาเวลาที่ไหนช็อป
โอ้โห ไม่ยากเลยครับคือถึงเราจะไม่มีเวลาไปเดินช้อปปิ้งไปเดินซื้อของใช่ไหมครับแต่ว่าเรามีตัวช่วยครับก็คือแอป
ครับ
Lazada เนี่ยครับเพราะว่าเราสามารถจะช็อปจากที่ไหนตรงไหนก็ได้ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันคุ้มกว่าเราไปเดินซื้อของเองด้วยซ้ำเพราะว่า
ครับ
Lazada นี่เขามีโปร โอ้โห เยอะเยอะมากจริงๆครับ
มีโปรเยอะ
อย่างเช่นนี่ครั้งนี้เมกะแคมเปญที่เป็น Lazada Big Bonus Brand Sale นี่ก็โหลดเยอะ
ครับ
มากๆเหมือนกันครับ
เมื่อคืนแสดงว่าช็อปมาแล้ว
ครับ โอ้โห
จัดหนักมาแล้ว
จัดมาแล้วครับจริงๆเมื่อช่วงเที่ยงคืนเนี่ยผมก็แอบเข้าไปซื้อของแล้วเหมือนกันครับเพราะมี Crazy Brand Mega Offer ครับซึ่งจะอยู่ในช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองครับแต่ว่าใครที่พลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับจริงๆวันนี้เรามีความพิเศษอีกมากมายเลยครับอย่างจริงๆวันนี้เรามีลดจุกๆ6ต่อนะครับที่มันรวมถึง
ครับ อืม ครับ
Lazada Bonus ด้วยนะครับคือเอาไป on top กับคูปองส่วนลดอื่นๆได้ครับคือลดเยอะมากๆครับแล้วก็ยังมี
อืม
cashback นะครับ 10% เมื่อซื้อสินค้าใน LazMall นะครับแล้วก็ยังมีคูปองส่งฟรีทั่วไทยอีกซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ใน
ครับ โอ้โห
Lazada 33 ครั้งนี้เลยครับ
6 ต่อขนาดนี้เรียกได้ว่าลดจนราคาสินค้าไม่รู้เหลือเท่าไหร่
ใช่ครับ
ลดไปเยอะมากบอกแต่ได้ไหมเมื่อคืนได้อะไรมา
โอ้โหจริงๆเมื่อคืนผมแอบซื้อหม้อทอดและน้ำมันไปครับ
จริงเหรอ
แต่ถ้าอยากรู้ว่าแบรนด์ไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ
เออ ผมได้กระทะไฟฟ้าไป แสดงว่าเราสายพ่อบ้านเหมือนกัน
ใช่เราต้องทำอาหารครับผม
โอ้โหเนี่ยเรียกได้ว่าลดจุกๆจริงๆนะครับต้องบอกว่า6ต่อเนี่ยใช้ด้วยกันได้ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ส่วนลดจาก Lazada นะครับนี่คือต่อแรกส่วนลดจากร้านค้าหรือว่าแบรนด์ต่างๆนะครับส่วนลดจากบัตรเครดิตแล้วก็คูปองส่งฟรีนะครับรวมไปถึง cashback 10% เมื่อซื้อสินค้าจาก Lazada Mall นะครับรวมไปถึงน้องใหม่เลยก็คือ Lazada Bonus นะครับซึ่งสามารถมาลด Top Up ได้ด้วยแล้ววันนี้เรามีส่วนลดให้มากถึง100ล้านบาทด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันเดียวเท่านั้นก็อย่าลืมมาช็อปกันเยอะๆนั่นเองนะครับทีนี้อยากรู้นิดหนึ่งเทคนิคในการช็อปจากน้องไบร์ท
อ่า
เวลาจะช็อปสินค้าช็อปยังไงให้ทันเพราะว่าร้านค้าบางร้านค้าของจำกัด
ครับ จริงๆไม่ยากเลยครับคืออย่างถ้าเรารู้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวเที่ยงคืนเนี่ยมันจะเริ่มลดมีโปรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เราไปกดใส่ add to cart ไปก่อนเลยเรา add to cart ไปก่อนเลยว่าเราจะซื้ออะไรบ้างเราก็เก็บคูปองให้เรียบร้อยเก็บ Lazada โบนัสใดๆคือจริงๆมันเก็บง่ายมากครับแล้วพอถึงเวลาที่มันลดปุ๊บเราก็จะได้สินค้าในราคาที่แบบคุ้มค่าที่สุด
อ๋อคือเอาสินค้าใส่ตะกร้าไว้ก่อน
ใช่ใช่คือเราเตรียมไว้ก่อนเลยพอถึงเวลาเราแค่กด จ่ายเงินอย่างเดียวเลยครับ
ผมไปอยู่ไหนมาเนี่ย ผมรอเที่ยงคืนครับแล้วผมค่อยซื้อหยิบใส่ตะกร้าแล้วผมกดจ่าย
เลือกก่อนได้เลือกก่อนได้ครับ
ของหมดแล้วฮะ ไม่ทัน
เขาลดเยอะจริงๆเอาคนเขาแย่งกันซื้อมันก็หมดเร็วครับผม
โอ้โหนะฮะเรียกได้ว่าสินค้าดีราคาสุดพิเศษแบบนี้วันนี้วันเดียวเท่านั้นถึงเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมรีบไปช็อปกันด้วยแล้วก็ยังไงฝากแฮชแท็กไว้ด้วยนะครับตรงนี้เลยช็อป
ครับ
Lazada 33 กับไบรท์นั่นเองนะฮะยังไงก็ฝากดันแฮชแท็กกันเยอะๆนะครับผมได้ข่าวว่าเย็นนี้เดี๋ยวไปต่ออีกหนึ่งงานสุดพิเศษจาก Lazada เล่าให้ฟังได้ไหม
ฝากด้วยครับ ครับ ครับ ครับก็เย็นนี้ก็เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวเราจะมีเป็น ไลฟ์นะครับแล้วก็วันนี้พิเศษมากๆเพราะผมจะได้ร้องเพลงใหม่ของผมครับเพลง
ครับ
Sad Movie ซึ่งจะได้ร้องกับพี่ก๊อฟสดๆครั้งแรกเย็นนี้เลยครับ
อ๋อ พี่ก๊อฟไหน
ก๊อฟ Fucking Hero ครับ
อ๋อนึกว่าเบญจพล พี่ก๊อฟ Fucking Hero โอ้เดี๋ยวรอฟังเลยร้องเป็นครั้งแรกด้วย
ใช่พี่ก๊อฟครับ ครับ ครั้งแรกครับครั้งแรกเลยครับจริงๆผมยังไม่เคยแบบร้องกับพี่ก๊อฟแบบว่า
แบบนี้ไม่เคย
ยังไม่ ได้ซ้อมด้วยกันเลยแต่วันนี้เดี๋ยวเต็มที่แน่นอนครับ
อ๋อ โอ้วันนี้เป็นครั้งแรกที่จะมาร้องด้วยกันด้วยและเป็นครั้งแรกที่ทุกคนจะได้ฟังด้วยแสดงว่าก่อนหน้านี้ยังไม่เคยปล่อยเลย
ใช่ครับ สดๆครับผม ไม่เคย เลยครับมีแค่เป็นเวอร์ชันในที่ปล่อยใน
เฮ้ย
YouTube แค่นั้นครับ
เอาเดี๋ยวรอฟังแน่นอนกี่โมง
ครับวันนี้
ประมาณเย็นๆใช่ไหมช่วงเย็นๆนะครับยังไงก็อย่าลืมกดเข้าไปดูได้ในแอปพลิเคชันของ
เย็นๆฮะไม่แน่ใจว่าขึ้นช่วงไหนครับผม
Lazada นั่นเองนะครับ 6 โมงเย็นนั่นเองนะฮะและที่สำคัญมีดีลสุดพิเศษมาฝากในไลฟ์ด้วย
ครับ ใช่ครับวันนี้นะครับ Lazada มีคูปองส่วนลดมาแจกมูลค่า
ถูกป่ะ
33,333 บาทด้วยในไลฟ์นะครับ
33,333 บาทโอ้โห
3 3 3 3 3
น่าจะ3อีกตัวนึงนะ 300,000 เลย นะยังไงก็อย่าลืมนะครับได้ฟังเพลงใหม่ของน้องไบร์ทร่วมกับพี่ก๊อฟ Fucking Hero ด้วยนะครับรวมไปถึงดีลสุดพิเศษ 33,333 บาทที่จะมอบให้คนที่มาดูในไลฟ์
ครับผม
ใครอยากได้ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับเอาสุดท้ายแล้วน้องไบร์ทครับฝากผลงานส่วนตัวของตัวเองแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาช็อป
ครับ
Lazada กันหน่อย
ได้ครับก็ฝากด้วยนะครับจริงๆวันนี้โอ้ไอวันนี้เราลดเยอะมากๆอย่างที่บอกมี Lazada Bonus ด้วยที่เป็นอันใหม่เข้ามาก็คือน่าจะคุ้มที่สุดแล้วตั้งแต่ผมร่วมแคมเปญมาเลย <laughs> วันนี้
คุ้มจริง
ยังไงวันนี้ก็ฝากช็อปกันเยอะๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพลง Sad Movie ของผมด้วยนะครับวันนี้ก็ปล่อยมาได้ พักหนึ่งแล้วประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับแล้วก็ยังไงฝากติดตาม
ครับ
F4 Thailand ด้วยครับกำลังถ่ายทำอยู่ครับ
โอ้โหยังไงก็อย่าลืมนะครับไปติดตามผลงานกันได้นี่คือไบรท์วชิรวิทย์นั่นเอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องไบรท์มากๆเลยนะครับโอ้โหขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวรออยู่นี้สักครู่หนึ่งนะครับช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณภารดีอีกหนึ่งรอบถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับเรียนเชิญเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตเก็บภาพความประทับใจสักครู่หนึ่งนะครับ คุณภารดีสินทวนรงค์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาดบริษัท Lazada จำกัดประเทศไทยนั่นเองนะครับ ขออนุญาตเตรียมความพร้อมนิดนึง ทุกคนครับต้องบอกเลยว่าวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับกับแคมเปญสุดพิเศษ Lazada 33 Big Bonus Grand Sale สินค้าดีราคาสุดพิเศษลดสูงสุดถึง 6 ต่ออย่าลืมไปช็อปกันเยอะๆนะครับขอโทษด้วยครับพี่ เป็นทิมนะขอโทษด้วยครับ จริงๆพอผมมายืนใกล้ๆน้องเนี่ยเห็นอะไรไหมฮะ ออร่าน้องบังผมหมดเลยฮะ ยังไงฝากพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะครับดันแฮชแท็กเราให้ติดอันดับหนึ่งของเทรนเลยทุกคนจะได้มาช็อปกันเยอะๆกับช็อป Lazada 33 กับไบรท์นั่นเองแล้ววันนี้6 โมงเย็นอย่าลืมไปดูไลฟ์กันด้วยนะ